ว้าอ้าอ้าอ้า อีหลี ทะเบียนรถ สามหนึ่งสี่ บอ ทะเบียนรถเจ้าสามหนึ่งคอยบอถึงได้ดิ
ใช้เหล็กล่าง
หนึ่งได้สักแสน
อุ้ยได้บักล่าง
เรียกน้ำเด้อ ป้าดแม่หน่อย รวยเละเลยครับแม่หน่อยรวยเละเลยครับ หนึ่งสี่
เสรีแล้วค่ะ
โอ้ตกใจดีกัน เฮ้ยมาไปรอบเลย
ลอตเตอรี่บัตรบัตรเลขทะเบียนรถแล้วแหม่ป้ายขาวสามหนึ่งสี่ แปะลาดครับ แปะลาดครับ ห้องว่าสัน ปาดวินาทีนี่ ปาดไม่หน่อย ไม่เศร้านี่ไหม
เลยไปข่าวมาก
หกสามหนึ่งสี่ไหมป้ายขาวไหม
เขาจะซื้อยังหนึ่งแปด มาแต่ว่านี่ มือเต้านี่หนึ่งแปดมือเต้าเขาเอาหนึ่งสี่มาเอา แม่นลงว่านี่ก็ถือเล่ากัน
เมื่อวันออกเลขล่าผมมาในหนึ่งสี่ ไม่น้อยได้สองสองแสนเมื่อวันเลขล่า
มันมีเน็ต